เช่นเคยนะครับที่ไม่ได้ออกไปวิ่งข้างหน้านอกก็เพราะว่า ตื่นสายนิดนึงคือตื่นเลยตี 5มาเป็น6โมงก็เลยจะเปลี่ยนแผนมาวิ่งเป็น indoor เนื่องจากเมื่อคืนดึกนิดนึงนะครับก็พยายามจะ keep เวลาให้นอนได้6ชั่วโมงขึ้นไปนะครับแต่ถ้าอยาก จริงๆก็อยากจะนอนได้สัก8ชั่วโมงเหมือนพี่เบิร์ดนะจะได้เวลาอายุสัก60 up ขึ้นไปจะได้ หน้าตาสดใส โอเควันนี้ หัวข้อที่คิดขึ้นได้ตอนเช้านะครับตอนที่ จะลงมาวิ่ง ก็มีหัวข้อนี้แวบปิ๊งแวบขึ้นมาขอตั้งชื่อเรื่องก่อนแล้วกันว่า ข้ออ้างที่ว่างเปล่า นะครับประมาณนี้แรงบันดาลใจก็มาจากข่าวเมื่อวาน น่าจะเป็นช่วงเย็นที่ฟังพอดแคสต์ฟังในหูนะฮะไปทำงานแล้วก็ฟังข่าวไปว่า ประมาณมีงูเห่าเกิดขึ้นในการเมืองไทยขออภัยที่ต้องแวะการเมืองอีกแล้วรู้สึกวันสองวันนี้จะมีแวะการเมืองบ่อยก็การเมืองมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆนะครับก็เลยต้องขอแวะนิดนึงแต่จะไม่ขอเอ่ยชื่อไม่ขอแสดงทัศนะความคิดเห็นว่ามันดีไม่ดียังไงแค่ให้ทุกคนลองตรองดูเองนะครับว่ามีงูเห่าเกิดขึ้นเขาอยู่พรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ไปยกมือสนับสนุน ฝ่ายรัฐบาลเรื่องการเลือกนายก ตรงนี้บอกเน้นนิดนึงก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็นมารยาทจริงๆแล้วมันเป็นกฎกติกามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับที่ เราไม่ได้เป็นนักการเมืองเราก็สามารถจะเรียนรู้แล้วก็รับทราบได้แต่ข่าวที่ออกมาแล้วก็มีสัมภาษณ์ กลุ่ม งูเห่าสักคนหนึ่งนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นเขาก็มีพูดเหตุผลของเขาซึ่งสำหรับเหตุผลในขณะเนี้ย ตรงที่เขาพูดผมคิดว่ามันคือข้ออ้าง ผมก็เลยขอเอามาพูดว่าข้ออ้างที่ว่างเปล่าอันนั้นคือจุดชนวน ความคิดว่าเอ๊ะเวลาคนเราพูดอะไรออกไปมันมีอยู่สองอย่างพูดกับสื่อมวลชนพูดกับคนอื่น นะฮะพูดเพื่อให้รอดจากสถานะสภาวะนั้นหรือเปล่าพูดให้รู้สึกตัวเองดูดีพูดให้รู้สึกคนอื่นแย่พูดให้รู้สึก พูดแล้วมันมีเจตนาแอบแฝงหรือไม่ยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้ามันไม่เป็นความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็มันการพูดแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน พูดให้คนอื่นลำบากเนี่ยเข้าใจว่าพุทธศาสนามีคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกอยู่นะครับว่าเราไม่จำเป็นจะพูดทุกอย่างแม้มันจะเป็นความจริง ถ้ามันเป็นความจริงแล้วพูดแล้วทำให้คนอื่นเจ็บปวด พูดแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราก็ไม่ควรจะพูดนะฮะและสิ่งที่พูดไปอันนี้เท่าที่ผมจำได้นะอาจจะไม่แม่นนักนะฮะที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการพูดก็คือ ถ้าเราจะพูดเราต้องคิดก่อนพูด แล้วพูดไปถ้าไม่ได้ประโยชน์ก็อย่าพูด พูดไปแล้วคนอื่นเดือดร้อนก็อย่าพูดประมาณนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าไอ้คำพูดบางอย่างเนี่ยมันคือข้ออ้าง ตามหัวข้อที่ว่างเปล่า คือพูดไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไร แถมซ้ำมันอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ผมก็เลยมาคิดย้อนกับตัวเองว่า เอ๊ะ ตัวเองมี ข้ออ้างอะไรบ้างหรือเปล่า บอกเลยว่ามีนะครับ อย่างที่พูดเกริ่นตอนต้นเนี่ย เวลาคนเรามีข้ออ้างเนี่ย มันจะมีอยู่2แบบ คือ1อ้างกับตัวเอง เพราะว่าเรานอกจากคุยกับคนอื่นแล้วเนี่ย สังเกตดีๆ เราจะคุยกับตัวเองทั้งวันนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยสังเกตไหม คุยกับตัวเอง เอาไหม ไม่เอาไหม ดีไหม ไม่ดีไหม เริ่มไหม ไม่เริ่มไหม ทำไหม ไม่ทำไหม อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะฮะ แล้วเราก็จะมีข้ออ้าง ใช้คำว่าข้ออ้างแล้วกันพูดแรงหน่อย กับตัวเอง เฮ้ย อย่าพึ่งเลยไว้ก่อน เอาเลย เอ๊ะ อย่าดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นคิดอย่างนั้น เดี๋ยวคนนี้คิดอย่างนี้ นี่คือข้ออ้างที่เราใช้พูดกับตัวเอง กับอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกแล้ว ข้ออ้างที่พูดกับคนอื่น นะฮะ เราลองมาจำลองภาพว่า เอ๊ะ ข้ออ้างแต่ละคนแต่ละวันมันมีอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างจากผมแล้วกัน 1 เริ่มตื่นเช้าดีไหม บังเอิญผมเป็นคนตื่นเช้า แต่ก่อนที่จะมาเป็นรูทีนตื่นเช้า เนี่ย มันก็มีความสับสนเรื่องงานเรื่องการนู่นนี่นั่น แต่ผมพยายามตัดคำว่าข้ออ้างออกทั้งหมด แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าเรานอนพอเราตื่นตีห้า นะ จะตื่นมาออกไปวิ่งดี ออกไปวิ่งไม่ได้ ก็บอดี้เวทอยู่ในบ้าน หรือมีสายพานวิ่ง วิ่ง ทำไงก็ได้ให้ตื่น แล้วก็หาอะไรทำที่มีประโยชน์ เราก็ ตั้งเป็นตุ๊กตาว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นช่องเวลาเดียวที่เราคงไม่มีช่องอื่นออกกำลังกายนะ เราจะไม่อ้างว่าเรามีเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำมากมาย เพราะถ้าเราอ้างอย่างนี้เราก็ไม่มีโอกาสได้ออกกำลังกาย และไอ้ออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเกมยาวที่เราต้องทำสะสม มันไม่ได้ทำแป๊บเดียวแล้วได้ผลนะครับ อันนี้อันแรกบังเอิญผมก็ ตลอดระยะเวลาหลายปีเนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการตื่นเช้ามาออกกำลังกายดีพอสมควร นะครับ ต่อไปอาหารการกิน อันนี้ยากเลย นะฮะ ไม่กินมันไม่กินน้ำตาล ลดแป้งลงบ้างพยายามทบทวนพยายามทำก็หลุดบ้างนี่บ้างนู่นบ้างแต่บางทีทำอะไรที่มันสติ๊กเกินไปก็ไม่ดีฉะนั้นแล้ว วิธีที่ผมเห็นนะครับแล้วก็อย่าเรียกว่าแนะนำเลยบอกกันเลยก็คือเราต้องตั้งเป็นกรอบไว้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะไม่ทำอะไรหรือเราจะทำอะไรเราต้องทำเป็นรูทีนใหม่อันนี้จะได้ผลง่ายเพื่อไม่ให้สมองมันคิดเพราะทันทีที่สมองมันคิดมันจะมีข้ออ้างเพื่อให้เรากินข้ออ้างเพื่อให้เราทำในสิ่งที่มันไม่โอเคอยู่แล้วเพราะว่ามันจะทำเพื่อให้เรามีความสุขทำเพื่อให้เรา happy แต่หลายเรื่องที่ทำให้เรา happy มันก็ มีผลร้ายกับเราในระยะยาวนะฮะฉะนั้นต้องฝึกต้องตีกรอบต้องเขียน pattern ไว้อันนี้จะง่ายส่วนตัวผมนะอันนี้เรื่องออกตื่นเช้าแล้วเรื่องกินละ เรื่องอะไรอีก ออกไปทำงานคราวนี้ตัดภาพมาเรื่องงานเลยเรื่องงานเนี่ยเป็นที่สุดของข้ออ้างนะเพราะว่าคนเราจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเวลา น้อยเวลาไม่พอทำไม่ทัน นะครับไอ้ตรงเนี้ยผมสำหรับผมพยายามคิดว่าเอ๊ะมันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าแล้วก็บางทีคิดก็ใช่เหมือนกันนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาทุกคนมีเท่ากัน และผมก็ชอบแซวตัวเองว่าเอาเวลาไปเทียบกับ คุณชัชชาติเอาไปเทียบกับคุณนายกทุกคนดูสินะครับว่าอย่างผู้ว่าราชการมีเรื่องเป็นแสนๆเรื่อง วันนี้เขาทำเป็นหลักหมื่นเรื่องแต่ถ้าเขาทำทุกวันเรื่องมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็นแสนเรื่องแต่เขาก็จะทำเป็นหมื่นเรื่องหรือเป็นแสนเรื่องเพื่อให้เรื่องมันลดนะครับฉะนั้นแล้วจะเอาข้ออ้างที่บอกเวลาไม่พอมันไม่ได้มันก็คือต้องทำไปเรื่อยๆแค่จัดสรรนะครับซึ่งมันยาก ก็เข้าใจยากไม่ใช่ทำไม่ได้ ไอ้เรื่องเวลาการทำงานเนี่ยสำคัญอันที่สอง ในเรื่องงานนี่มีหลายอย่างมากนะส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเวลา อันที่สองคือข้อจำกัดข้อจำกัดของสภาพอากาศข้อจำกัดของอุปกรณ์ข้อจำกัดของคนช่วยแรงงานสภาพแวดล้อมมันมีข้อจำกัดมากมายในเรื่องการงานซึ่งตรงนี้แหละซึ่งคนใช้บ่อยมากเอาเป็นข้ออ้าง พอดีเราไม่มีทรัพยากรบุคคลที่เพียงพอมาช่วยพอดีเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมารองรับนะครับคราวนี้เวลาเราเอาหัวเราไปคิดถึงข้ออ้างที่จะไปพูดกับเจ้านายก็ดีบอกกับลูกน้องก็ดีหรือบอกกับตัวเองก็ดีเนี่ยมันก็จะหมดไปในการคิดแก้ไขปัญหา นะครับฉะนั้นแล้วอันนี้ ก็บอกตัวเองนะเนี่ยไม่ได้บอกใครว่าเราก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่ว่าเราจะไปทำงานแล้วไปเจออุปสรรคเจออะไรอย่าใช้ข้ออ้างก็แค่บอกเฮ้ยอันนี้มีปัญหานี้แก้มีปัญหานี้แก้แล้วเดี๋ยวมันก็จะหลุดรอดพอเราแก้ปัญหาอะไรบ่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชินแล้วมันก็ชิลจะรู้สึกว่าเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำนะครับ งาน การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ ต่างๆ อันนี้ก็สำคัญ มีหลายคนพูดว่า เวลาจะแก่ใกล้ตาย จะมีคนชอบพูดว่าไม่ได้ทำอะไร จะเสียใจในสิ่งที่ไม่ได้ทำ หรือเสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว มีอยู่สองเรื่อง ฉะนั้นแล้วตัดเรื่องแรกก่อน อะไรที่ทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ แค่ทำความเข้าใจให้อภัยตัวเองนะครับ แต่ไอสิ่งที่ไม่ได้ทำเนี่ยแล้วมันจะเสียใจเนี่ย ไอตรงนี้ลองทบทวน เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต อย่างผมก็ดีใจเนาะที่ได้ทำหลายอย่างที่ตั้งใจได้ทำ ขี่มอเตอร์ไซค์ยิงปืนตีกอล์ฟกิจกรรมอะไรที่มันนอกเหนือจากการทำงาน เป็นอุตสาหกรรมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงยุคอุตสาหกรรมที่ตื่นเช้ากินนั่งรถไปทำงาน เลิกงานกลับนอนตื่นเช้ากินนั่งรถไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนั้นมันก็อาจจะจืดชืดเกินไป แต่เราได้ทำในสิ่งที่ใหม่ ๆ ที่เราได้ทำตอนนี้จริง ๆ ก็เรื่องดำน้ำที่ปิ๊งขึ้นมาที่คิดนะฮะดำน้ำลึก ดำน้ำพวก scuba snorkel อะไรอย่างเงี้ยที่มันลึก หรือว่า deep side deep sea ที่มันลึกลงไป อันนี้คือสิ่งอยากทำบันจี้จัมป์ก็อยากไปซ้ำอีกสักที แต่อยากไปซ้ำในบรรยากาศที่แตกต่าง คืออะไรพวกนี้ถ้าเราคิดแล้วเราก็มี target แล้วเราก็เดินทางไประหว่างเดินทางเราก็ยิ้มกับมันว่า โอเควันหนึ่งเราจะทำได้ อย่าไปซีเรียสกับมันประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยละเอาเป็นว่า ลดข้ออ้างลงนะเพิ่มเติม วิธีการ วางแผนและการทำบอกตัวเองอีกเช่นเคย ให้เดินชีวิตไปให้สนุกสนานเช่นเคยนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ